สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้นะคะ มีคนหลายคนนะคะ ที่ถามกุ้งมาว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาสิวหายนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไมสิวถึงหายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอามาด้วย นี่นะคะ เป็นกูต้าเชอรี่นะคะ เป็นกูต้าเชอรี่นะคะ สารสกัดหลักจากเชอรี่สีทองนะคะ ไม่ใช่เชอรี่สีแดงทั่วไปนะ เชอรี่สีทองนะคะ จะมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 65 เท่า เพราะฉะนั้นสามารถทานแทนวิตามินซีได้เลยนะคะ สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยังมีสารสกัดหลักอีกหนึ่งตัวก็คือกูต้านะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวนะคะ บวกกับวิตามินซีเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยเรื่องผิวขาวด้วย ผิวขาวนะคะ แล้วก็ลดสิวเพิ่มวิตามินซี น้องจะเป็นเม็ดแบบนี้ แพ็กเกจแบบนี้ คือน่ารักมาก ตรงนี้จะ ปั๊มเป็นโลโก้ของเราเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้นะคะ ทานวันละ2แคปซูลเท่านั้น